เอาสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับ วันนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะวันนี้ก็มีคนออกมาดิ้นนะครับนะ ออกมาดิ้นนะครับ เห็นเราไปที่สภาทนายความนะครับ ไม่รู้ว่าไปเป็นเอ่อไปเรื่องอะไรนะ แต่ออกมาดิ้นครับทีนี้ วันนี้นะครับ โอ้ยนะครับนะ ไปเจอที่สนามบินอีกนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ ผมสังเกตเห็นแต่หัวบัดนี้กับเสียงดัง ๆ โอ้บักฮานี้ อ่า และยังมาบิดว่าอะไรครับ ว่าเขายิ้มให้มึง <laughs> นี่ไงบิดอีกแล้วครับ แล้วใครจะไปยิ้มให้มึงทีนี้เอา อ่าแม่นไผจะไปยิ้มให้มึงบัดนี้มีแต่มึงละยิ้มให้อ่ามึงยิ้มให้ไผล่ะบัดนี้ <laughs> โอ้ยนะครับ ขึ้น อ่า เที่ยวบินดีๆนะครับ อ่าสามหกหนึ่งนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เที่ยวบินสามหกหนึ่งนะ สายสายการบินนกแอร์นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าไม่ใช่สายการบินนะครับนะ ไม่ใช่อ่าสายอ่าสายการบินกกกล้วยแอร์ไลน์นะไม่ใช่ที่เที่ยวบินหกสี่เอี่ยวนะมันไปนะ เออมึงไปกับเที่ยวบินของกูนะโอ้บักฮามึงนะ กูได้ยินเสียงแต่มึงเข้าห้องน้ำนั่นน่ะเออนะ <laughs> คลิปกูก็มีนะกูอัดไปอยู่มึงเข้าห้องน้ำข้างกู <laughs> โอ้ยตายแล้วมึงคุยกับใคร <laughs> กูขำเลยถ้ากูเปิดคลิปฮาเลยมึง <laughs> ได้ยินเสียงคุยโทรศัพท์อยู่ได้เลยพี่น้อง เอฟ ซี กูเริ่มจากเลยว่าเป็นเสียงมึง <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะบันเทิงแล้วครับงานนี้นะ เออนะ แล้วหาว่าเรานี่ หาว่าเรานี่ยิ้มให้มัน หาว่าเรานี่ไปกลั่นแกล้งมันทีนี้อ้าวนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะทำให้มันนี่ เสื่อมเสียชื่อเสียงได้ปะนี่ เออเฮ็ดให้มันเสื่อมเสียชื่อเสียงบัดนี้เอา มันแม่นบ่ครับบัดนี้ เออมันแม่นบ่ครับเอา เออหรือยังไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> มึงเสื่อมเสียเรื่องอะไรฮะ ฮะ แล้วเขาได้ตรวจหรือยังทำไมออกมาร้อนตัวครับ เออทำไมออกมาร้อนตัวหนักขนาดนั้นครับ เออคุณจะไปแจ้งความเรื่องอะไรครับไม่ทราบ ฮะ เอาผมผิดตรงไหนครับ มีคนจะไปแจ้งความผมนะครับนี่ เออ ไปแจ้งความผมเรื่องอะไรครับทีนี้ นะ เออเขายังไม่ได้พิสูจน์เลย นะครับเดี๋ยวผมเสร็จงานแล้วผมจะไปแจ้งความเลยจะไปแจ้งความผมเรื่องอะไรครับผมขอถามหน่อยครับ โอ้ยตายแล้วครับทีนี้ ถึงกับดิ้นเลยครับ หาว่าพวกมึงไปเป็นฝูงเป็นฝูงเลยนะ โอ้ยตายแล้วเขาเขาไปให้กำลังใจครับนะ อืมเขาไปให้กำลังใจนะเขามาด้วยใจนะก็ต้องขอบคุณมากๆเนาะไม่ว่าจะเป็นสายน้ำนะครับเนาะร้อยเอ็ดนะ ไม่ว่าจะเป็นพี่อิสระนะครับพี่เดี่ยวอย่างนี้ อ่าแล้วก็อะไรครับ พี่อ้วนแบบนี้ นะ อ่าพี่อ้วนแล้วก็ใครอีกแม่อะไรอีกนะนะ นะครับเขามาให้กำลังใจ นะเขามาด้วยใจนะ เออเขามาด้วยใจนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ออกมาดิ้นครับ
เห็นเฮาไปหลายเพิ่นก็เกณฑ์คนอยู่หั่นเด้
น่าเห็นเราไปเยอะจะเกณฑ์คนไปปะนี่ เอฟ ซี ครับ <laughs> กดเก้ามากดเก้ามาครับใครอยากไปใครอยากไปอืมให้ เพื่อนให้ เอฟ ซี กดเก้าปะนี่ เราก็จะไปเป็นร้อยเลยเอาไปก็ไป ครับมึงเอาไปหลายๆนะเอาไปเป็นพันคนนั่นน่ะเอาไปหลายๆเด้อ เอาไปเยอะมันไม่ได้เกิดผลอะไรเขาดูด้วยด้วยหลักฐานนะทีนี้นะ เออจะเกณฑ์คนไป โอ้ยนักกฎหมายภาษาอะไรครับยังฟังไม่รู้เรื่องเลย นะยังตีโจทย์ไม่แตกเลยครับนี่ ฮะ ยังตีโจทย์ไม่แตกเลยครับจะมาพูดบิดแบบนี้จะมาแถแบบนี้ เอาความจริงมาพูดด้วยนะเขาไม่ได้โง่นะครับทุกวันนี้มันระดับปัญญาชนแล้วนะ อ่า นะครับและกูก็ถามนะครับ อ่าที่สภาทนายความแล้วมันเป็นยังไงยังไง นะ อันนี้มันเป็นยังไงครับนี่ ถ้าแบบนี้แบบนี้มันเป็นยังไงมันผิดมันยงมันย่านไหมครับ อ่าถ้ามันเป็นอย่างที่พูดมันก็ผิดนะครับ อ่าแล้วจะให้พูดยังไงครับทีนี้ แล้วมึงจะไปแจ้งความกูมึงไปเลยถ้ากูผิด มีดมาปาดข้อกูเลยนะ เออกูข้อเป็นประกันเลย นะ เอออย่าขู่แต่เห่านะอย่าอย่าดีแต่ขู่ไม่มีใครกลัวมึง นะมึงก็รีบๆไปเลยนะ เขายังไม่ได้อะไรครับเขายังไม่ได้ดูอะไรเลย เขายังไม่ได้ตั้งคณะกรรมการสอบมึงก็เตรียม เตรียมไปโต้แย้งเขาให้มันได้นะ อ่า ไปให้การให้มันได้นะไปให้ปากคำให้มันได้นะก็จะสอบ เหมือนศาลนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ศาลทนายเข้าใจบ่ อ่าสแมนศาลกับศาลทหารเป็นสั้นนะเข้าใจบ่ เออนะ <laughs> ใบอนุญาตปิวแวงครับบัดนี้อ่าใบขับขี่ปิวแวงครับพี่พ่อบัดนี้เอา อ่าบอกเข้าไปครับ อ่าบอกเข้าไปครับ นะ อ่ามึงจะเกณฑ์คนเป็นพันคนมึงก็เอามาเลยเอามาแข่งกูเลยนะกูไม่สนนะกูว่าด้วยหลักฐานนะสิ่งที่กูนำเข้าไปทุกคลิปทุกไลฟ์มึง
มีแต่ ความจริงไม่ได้เอาข้อความเท็จจ้า
นะ ครับ มึงจะมาแจ้งว่าอะไรว่ากูให้การเท็จแบบนี้เอาไปเลยนะ
ว่าร้องเท็จเหรอ
ว่ากูร้องเท็จแบบนี้ใช่ไหม
มึงไป มึงไปตอบให้ได้ก่อน
อ๋อมึงไปตอบให้มันได้ก่อนนะก่อนที่จะไปร้องกูนะไปตอบที่สภาทนายความให้มันได้ก่อนก่อนที่จะมาร้องกูนะเข้าใจไหม
มันจะฟ้องไม่ได้ร้อง
อ่าก่อนที่จะฟ้องกูนะ ไปตอบเขามันได้สะก่อนไปแถลงให้มันได้สะก่อนเด้อ นะเข้าใจบ่เขาบ่ได้โง่ เอฟ ซี นะ อันผู้ปึกมันปึกอยู่หันล่ะนั่นน่ะเด้อ เข้าใจบ่ <laughs> โอ้วันนี้กูฮาเลยครับแน่ออกมาแล้ว <laughs> วันนี้พรุ่งนี้ผมก็มีงานนะฮะนะผมมีงานนะมีงานส้นตีนยังครับนะ เออมีงานส้นตีนอะไรครับจักไปบ่ไปอยู่ดอกมันนี่ก็ไปอยู่ นะครับนะ อ่าพี่แมวสวัสดีครับนะไปอยู่ดอกมันนี่มึงไปอยู่ดอกนะจะไปกรมป่าไม้กันแล้วแต่มันแหละนะ เออมึงเซ็นชื่อร้องตรวจสอบก็แล้วแต่มึงนะ เออถ้าเขาไม่ผิดเขาก็ อะไรมึงมันนี่ เอออันนี้ก็ไม่รู้นะ เออถ้าว่าตามข้อกฎหมายมึงไปกลั่นแกล้งเขาหรือเปล่าทีนี้เอา อ่าแล้วมึงร้องกลั่นแกล้งเขาไหมล่ะ ถ้ามึงกลั่นแกล้งเขาปุ๊บมึงก็ซวยกูบอกไว้เลยนะนักกฎหมายนี่แหละครับกูกูบอกไว้เลยนะ นักกฎหมายถ้ากระทำความผิด เออคนเอ่อคุณรู้กฎหมายแต่คุณมากลั่นแกล้งชาวบ้าน ใครโทษใครจะหนักครับใครเป็นต่อเป็นรองครับทีนี้ อ่าป้าแมวสวัสดีครับเออกูกูไม่มีอะไรกูไม่มีหัวโขนนะกูมาราษฎรเต็มขั้นนะเออนะกูไม่มีหัวโขนกูไม่มีวิชาชีพนะกูไม่รู้กฎหมาย <laughs> เออนี่ไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ออกมาออกมาพูดออกมาขู่นิสัยก็จะเป็นแบบนี้ไงครับ เป็นยังไงครับใครเสียเปรียบใครได้เปรียบครับตอนนี้ อ่าแต่กูไม่พูดเยอะนะใจเย็นๆนะ รอนะครับรอคณะกรรมการ เขาตรวจสอบนะ มันอาจจะไม่ได้เร็วนะครับพี่น้องแต่เราก็ยื่น เข้าไปแล้วนะครับเนาะก็รออย่างเดียวนะครับนะ อ่าก็รออย่างเดียวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ก็ให้เขาทำงานไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ ก็จะโทรไปถามว่าเออเป็นยังไงถึงไหนแล้วเราจะตามตลอดนะครับเรื่องนี้ผมไม่ปล่อยผ่านนะ อ่าผมไม่ปล่อยผ่านนะครับวันนี้ก็โอ้ทนายสามคนนะครับไปด้วยนะ โอ้ไปสามคนเลยนะครับรอที่กรุงเทพอีกนะครับสองทีนี้ นะไม่ได้ธรรมดา
มันยัง มันยังว่าอยู่ว่าไปลุมมัน
อ่าหาว่าไปลุม <laughs> ไม่มีใครลุมมึงหรอกนะนะ ผมตัวเล็กๆตัวคนเดียวมาลุมผมคนเดียวนี่นะ ผมผมใหญ่ขนาดนั้นนั่นเหรอ เป็นยังไงครับทีนี้ เป็นยังไงครับ เออปากมึงหาเรื่องไง เออถ้ามึงไม่ทำเขาก่อนเขาไม่ทำมึงนะ แมนบอกปะแมว เออบักฮานี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี มึงไปทำเขาก่อน มึงมาเฮ็ดกูก่อนแหม กูบอกแล้ว เออ โอ้ยไฟใหม่แล้วครับจักไฟใหม่บ่ใหม่แล้วครับบัดนี้ <laughs> จนหน้าดำเมดครับบัดนี้ คิดแล้วครับคิดหนักแล้วครับทีนี้ จะนอนหลับไหมล่ะ คืนนี้ นะ เออคือการอยู่ไม่เป็นไงครับอยู่เพื่อนก็บ่ได้บัดนี้ เออ ใบอนุญาตจะปลิวแล้วครับทีนี้อ่านี่ไงครับ <laughs> โอ้ย